เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มีเรื่องที่ต้องขออนุญาตสื่อสารกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกสายทุกความเห็นทุกคำวิจารณ์ทุกข้อเสนอแนะเราสองคน รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand น้อมรับทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
มิได้ปฏิเสธมิได้มีเงื่อนไขแต่ประการใดรับพิจารณาทั้งหมดอย่างเช่น ให้นำเสนอแต่ละหน่วยทหารซื้อ GT 200 ราคาไม่เท่ากันแตกต่างกันมากอยากให้เราช่วยคลี่รายละเอียดผมข้ามไปก็แล้วกันนะฮะ
อืม
เรานำเสนอแค่นี้ก็จะแย่แล้ว ก็จะแย่แล้ว อ่ะมาข้อความนี้ต้องอ่านเลย อย่าสัมภาษณ์แต่อาจารย์วิชามหาคุณสัมภาษณ์เฉลิมอยู่บำรุงด้วย เห็นสัมภาษณ์แต่พวกประชาธิปัตย์เพื่อไทยไม่เห็นสัมภาษณ์บ้าง เป็นสองประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่ง เช้าวันนี้ทีมงานของเราต่อสายไปทั้งอาจารย์วิชามหาคุณและคุณเฉลิมอยู่บำรุง
อืม
ประธานโทษคุณเฉลิมนั้นนะครับ ทีมงานของเราแทบจะต่อสายกันทุกเดือนเดือนละอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะ อยากจะสัมภาษณ์อยากจะให้พื้นที่คุณเฉลิมในการสื่อสารกับสาธารณะหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน ไม่มีโอกาสเช้าวันนี้ก็ต่อสายไปอีกผมยืนยันได้เลยว่าเข้าไม่ถึงตัวคุณเฉลิม
ปฏิเสธ อืม
ชัดเจนนะฮะ เราต่อสายไปทั้งอาจารย์วิชาคุณเฉลิมได้แค่อาจารย์วิชา
ค่ะ
ประเด็นที่สองเห็นสัมภาษณ์แต่ประชาธิปัตย์เพื่อไทยไม่เห็นสัมภาษณ์ ยังไงดีล่ะ
จริงๆเราติดต่อทุก
ทีนี้อย่างนี้ครับก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์คุณปลอดประสบสุรัสวดีเรื่องยกทีมลงพื้นที่ไปพิษณุโลก
อืม
ไปตรวจสอบโครงการขุดบ่อขุดหนองอะไร
อ่า
ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจำได้ไหมครับ
อืม
เราก็สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วแต่ประเด็น แล้วแต่ประเด็นนะมีโอกาสสัมภาษณ์ เข้าใจกันบ้างสิครับ คุณอ่านข่าวภาษาอะไร ยิ่งลักษณ์เยียวยาให้แต่เสื้อแดงเสื้อเหลืองก็เยียวยาอ่านข่าวได้ทุเรศมาก ฉันก็เป็นนักข่าวนะแต่ไม่เคยเห็นใครอ่านข่าวได้ห่วยแตกมากโดยเฉพาะดนัย แกจะลงแล้ว ให้ดนัยโทรหาฉันนะ097... และ... ด้วยความเคารพกัดเกลี้ยวมาขนาดนี้ผมเข้าใจความรู้สึก อะไรที่พลั้งเผลอผิดพลาด ก็น้อมรับก็กราบขออภัยกันตรงนี้ก็แล้วกันอย่าโกรธเลยอย่ากัดเกลี้ยวขนาดนี้เลย อ่ะจะให้ผมยกมือไหว้ก็ได้เอา ยกมือไหว้แล้วนะ ยกมือไหว้อีกที3 ทีก็ได้เอา อย่าโกรธขนาดนี้อย่ากัดเกลี้ยวขนาดนี้เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตก โอเคนะครับอ่ะมาสู่สาระ
อีกประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใกล้ตัว หักมุมนะ
<laughs> ชอบจังเลย
หักมุมเลยเนี่ย
แม่
กลับไปอีก
โดยเฉพาะด้านในแก่จะลง
อ่ะพอมาเรื่องนี้
โอ้โห นี่ผมเนี่ยหนุ่มกว่าคนวัยเดียวกันเยอะนะเนี่ย
เด็กๆยิ้มทุกคนเลยเนี่ยทีมงานยิ้มเลย
<laughs> นะ อ่ะมา
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง
เมื่อ วานตำรวจ กองบังคับ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
การปราบปราม ปคบ.
ใช่ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยโน่นตลาด 4 มุมเมือง
ตำรวจปคบ.ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี
ใช่ค่ะ
ลงไปตรวจสอบ ไอ้เนื้อสัตว์ที่ขายกัน ในตลาด
ตลาด
4 มุมเมืองแถวแถวลำลูกกา
ค่ะ ลำลูกกาคูคตตรงนี้เองค่ะ
ตลาด 4 มุมเมืองใครไม่รู้จักก็แย่แล้ว
ใช่ตลาดใหญ่นะคะแล้วก็มีขายแบบเนี่ยหมูเป็ดไก่อะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเนี่ยตามแผงค้าต่างๆด้วยก็ลงพื้นที่
ที่น่าสน ใจนะมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจแผงจำหน่ายเนื้อหมูไก่ปลา ในตลาด 4 มุมเมืองไปทั้งหมด36แผง
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นพบสารปนเปื้อน8แผง กำลังส่งตัวอย่างไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าแลบสังเคราะห์
ใช่ตรวจสอบอย่างละเอียด
ว่า ไอ้ปนเปื้อนเนี่ย
สารอะไรบ้าง
มันคืออะไรแต่เขาสงสัยกันว่าเป็นบอแรกซ์
ใช่ค่ะจะทำให้เนื้อมันดูสดดูแบบมีความแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ดร.เภสัชกรหญิงเกศแก้ว เจ๊
โซ่
โซ
เจ๊โซ่
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีซึ่งร่วมกับตำรวจปคบ.ลงพื้นที่ไปตรวจที่4 มุมเมืองนะครับ
เมื่อวานนี้นะคะจะได้มาพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอประทานโทษจริงๆผมออกเสียงนามสกุลผิดไหมครับ
ค่ะ
ประทานโทษจริงๆฮะเจ๊
อ่านว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
โซฮะ
เจ๊โซ่หรือเจ๊
เจ๊โซ่ค่ะ
โซ่ถูกต้องนะคะไม่โทรเจ๊โซ่ค่ะ
เจ๊โซนะครับขอประทานโทษนะฮะ
ค่ะ
ดร.เกศแก้วครับเมื่อวานเนี่ยไปสุ่มตรวจ36แผง
ค่ะ
ไปเจอสารปนเปื้อนในเนื้อหมูเนี่ย8แผงด้วยกันนะครับในเบื้องต้นสันนิษฐานหรือสงสัยกันว่าเขาจะใส่บอแรกซ์เหรอครับ
ค่ะ ค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีการตรวจด้วยชุดทดสอบเบื้องต้นนะคะ ชุดทดสอบเบื้องต้นเนี่ยเป็นการสกรีนนะคะ
ครับ
หมายถึงว่า สกรีนว่ามีสารปนเปื้อนอยู่หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ก็
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ชัดเจนจึงต้องส่ง ตรวจอีกครั้งหนึ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ในกลุ่มของคนขายหมูนะฮะในตลาด 4 มุมเมืองเนี่ยเมื่อวานนักข่าวก็ไปหลอกถามฮะหลายเขียงเขาก็กระมิดกระเมียนตอบบอกว่าบางครั้งเขาก็ใส่สารบอแรกซ์เพราะว่ามันสามารถที่จะ
ตามลายเคียง
กันเน่าเสียยืดอายุเนื้อหมูได้ยาวขึ้นเป็นข้อเท็จจริงไหมครับว่าบอแรกซ์มันยืดอายุเนื้อหมูสดได้อะ
ให้มันดู
คือ สารบอแรกเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะทำให้ มีลักษณะทำให้เหมือนกันบูดได้ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ถ้า
อ๋อ
ฮะ
ใส่ในปริมาณที่ใช่ค่ะ
เป็นสารกันบูดในตัว
ถ้าใส่ในปริมาณที่สูงนะคะ ถ้าใส่ในปริมาณจำนวนหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วมันอันตรายไหมคะถ้าใส่ในปริมาณที่สูงอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะคือปริมาณของสารบอแรกซ์นะคะมันก็จะมีอันตรายกับร่างกายถ้าสมมุติในกรณีที่ร่างกายได้รับมากเกินไปหรือร่างกายมีการกำจัดออก ไม่มากพอนะคะใช่ค่ะ
ไม่หมด อืม
อืม
ค่ะโดยปกติเนี่ยร่างกายก็สามารถที่จะกำจัดพวกบรรดาสารแปลกปลอมในร่างกายได้อยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีมากเกินเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบนี้
อืมฮึ
ไม่เพียงพอนะคะ
อ๋อครับเอ๊ะเวลาที่เขาใส่บอแรกซ์นั้นนะครับเขาไปคลุกกับเนื้อหมูเหรอฮะหรือเอาไปทาตรงเนื้อหมูเหรอฮะ วิธีการใส่ของเขานะ
วิธีการใช้
ก็อาจจะใช้ในการเอาไปทานะคะอาจจะเอาไป
ผสม
ทาเพื่อที่จะ ให้มีการทำให้สดหรือว่าทำให้ชะลอการเสียใช่ค่ะ
เนื้อมันดูสด
อ๋อชะลอเสีย
เนื้อมันจะดูสดอยู่ตลอดชะลอเสีย
มันดูสดแล้วก็สีสดใสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสีก็เป็นสีธรรมชาติคือดูแล้วเป็นสีที่มันดูสดขึ้นนะคะใช่ค่ะ
เป็นธรรมชาติอ๋อ
ยัง
ดูสดนะฮะหรือไม่ก็เอาไปผสมน้ำแล้วก็ไปราดไปทาไปพรมอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ ก็ค่ะคือความหมายก็คือต้องการที่จะให้
อืม อืม
ไปชโลมให้ทั่วนะคะ
อ๋อให้หมูมันดูสดเนื้อมันดูสด
ครับ ครับครับโอ้ถ้าจะกันบูดได้จริงๆเนี่ยเขาต้องใส่ในปริมาณที่มากพอสมควรนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นถ้าไปล้างออกไม่หมดนะฮะหรือว่ามันออกจากเนื้อหมูระหว่างต้มระหว่างปรุงไม่หมดมันก็เป็นอันตราย
ก็มีอันตรายอยู่ค่ะ
อืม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 ทีนี้ได้ข่าวว่าบางครั้งการทำแหนมนะฮะในตลาดสดเนี่ย
ค่ะ เขาใส่
เขาก็ใส่พวกดินประสิวฮะดินประสิวที่ผสมทำแหนมเพื่อกันบูดเนี่ย
เพื่ อกันบูดค่ะ
มันมีอันตรายไหมฮะตัวดินประสิวอะ
ก็ สารที่เป็นปนเปื้อนเนี่ยคือหมายถึงว่าสารนอกเหนือจากนี้ที่เอามาผสมกับอาหารเนี่ยถือว่าเป็นสารที่ปนเปื้อนทั้งหมดนะคะ
อืม
คือก็ใส่แล้วเนี่ยถ้าปริมาณสูงก็อันตรายกับร่างกายค่ะ
อ๋ออันตรายเหมือนกันหมดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอสารบอแรกเวลามันฉาบหรืออยู่บนเนื้อหมูหรือเนื้อต่างๆเนี่ยเอาไปล้างออกสมมติว่าเราซื้อไปแล้วเรารู้มีสารพวกนี้ล้างออกทำความสะอาดได้หมดไหมหรือมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไหมคะ
ค่ะก็ถ้าสมมุติว่ามีการแช่อยู่ก็จะมีการซึมเข้าไปในเนื้อนะคะแต่ว่าโดยทั่วไปแนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อเนื้อหมูเนี่ยควรซื้อเป็นชิ้นแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เพียงพอระดับหนึ่งนะคะก่อนที่จะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรุงแล้วก็ใช้วิธีการมาบดหรือว่ามาสับเองที่บ้านจะดีกว่าค่ะ
อืม อื
อ๋ออย่าไป
ค่ะ
ม
บดที่ร้าน
อืมเอ๊ะพวกเนื้อวัวพวกเนื้อปลาสดนะครับ
ค่ะโดยทั่วไป
มันมีประวัติหรือเคยมีข่าวว่าก็ใส่บอแรกซ์เหมือนเนื้อหมูเช่นกันหรือไม่ครับ
อาจจะมีบ้างก็คือถ้าสมมุติว่ามีถ้ามีความต้องการว่าจะให้เนื้อ มีความดูสดขึ้นก็อาจ จะมีการปรับไปใช้เหมือนกันค่ะ
อืมก็ต้อง
อืมอยู่
ค่ะ
ระวังตัวด้วยมันเหมือนกัน
ที่ร้านแต่ละร้านแต่ละ
ค่ะ
ด้วยวิธีการเดียวกันนะฮะ
แผง
เพราะฉะนั้นแนะนำผู้บริโภคก็คือเวลาซื้อก็ควรจะเลือกดูจากเนื้อที่เป็นลักษณะของธรรมชาติก็คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ว่า
ค่ะ
ครับ
สดมากแต่ว่าหรือว่าผิวไม่ได้เป็นมันวาวหรือว่ากดแล้วไม่ได้ว่าเด้งแต่ว่าเป็นลักษณะที่เนื้อควร
ครับ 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 ครับ
จะเป็นนะคะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ ซื้อเป็นชิ้นแล้วก็เอามาเตรียมเป็นลักษณะก่อนปรุงเนี่ยควรจะมาเตรียม
ครับ
ทำความสะอาด
เองจะสะดวกกว่าใช่ค่ะแล้วก็จะปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะเอ๊ะสารบอแรกซ์ปกติปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสารต้องห้ามใช้เลยโดยเด็ดขาดหรือว่าให้ใช้ในปริมาณขนาดไหนอย่างไรคะ
ก็ไม่ คืออย่างนี้สารบอแรกซ์นี่ไม่ได้เป็นสารห้ามใช้สารบอแรกซ์เนี่ยจริงๆเอาไว้ใช้ในอุตสาหกรรมหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นอุตสาหกรรมการผลิตแก้วหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะแต่ว่าตัวของสารบอแรกซ์เนี่ยมีคุณสมบัติในการที่จะยืดอายุของพวกอาหารสดด้วยแล้วก็ทำให้
อืม ค่ะ อาหารเออ
อืม
คุณสมบัติที่ทำให้พวกลูกชิ้นหรืออะไรเนี่ยมีลักษณะกรอบแล้วก็
กรอบเด้ง
เด้งอ่ะมันจะเด้ง
กรอบน่ากินเด้งใช่ค่ะใช่
หยุ่นหยุ่นเด้งเด้ง
คราวนี้ก็เลยมีการมาปรับประยุกต์ใช้อย่างนี้นะคะ
อื ม อ๋อฮะ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคต้องตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็
อืม
อย่า ก็คือจะต้องเลี่ยงของการที่จะซื้ออะไรที่มันดูผิดปกติจากความเป็นจริง
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับข้อสังเกตในเบื้องต้นง่ายที่สุดเลยนะฮะเป็นรูปธรรมที่สุดนะสำหรับผู้บริโภคเวลาเดินไปที่เขียงหมูเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ
เออสังเกตยัง
ค่ะ
ข้อสังเกตง่ายที่สุดนะฮะ
ไงคะ
ก็คือง่ายที่สุดก็คือ ซื้อ ถ้าไปกดไปจับไปกดแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเนื้อหมูควรจะเป็นเนื้อหมูจากดูเหมือนธรรมชาติที่สุดก็คือมันควรจะอาจจะมีการแห้งบ้างถ้าเกิดว่ามันวางเอาไว้อย่างนี้นะคะหรือว่า
ค่ะ
เนื้อหมูที่มันดูแล้วแข็งยังดูสดมากเนี่ยก็ มันก็มีความผิดปกติแล้วหรือว่าปรากฏแล้วเนี่ยมันยังมีการเด้งหรือว่าผิวมันดูเป็นเงามากอย่างเงี้ยดูผิดปกตินะคะควร
อื ม
อืม
จะเลี่ยงแล้วก็ถ้าสมมติว่า มีลักษณะที่ดูมันแดงขึ้นหรือว่ามัน
อืม
ยังสดอยู่ยาวนานเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าผิดปกติเราควรจะเลี่ยงนะคะค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ส่วนแหนมที่เขาใส่ดินประสิวเนี่ย
ค่ะ
คงดูยากใช่ไหมครับ <laughs> ดร.
มันผสม
เกศแก้ว
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
ครับเพราะเขาผสมก็ไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เออมอง
แล้วนี่
เพราะว่าค่ะใช่ค่ะ
ไม่เห็น
มันจะดูยังไง ดินประสิวใน
ค่ะ
ในแหนม
แหนมนะฮะนึกไม่ออก
ค่ะก็ตอนนี้จริงๆแล้วผู้บริโภคผู้ผลิตเนี่ยเขาทราบในส่วนตรงนี้ก็จะต้องมีการระมัดระวังอยู่นะคะแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือ พวกบรรดากลุ่มแหนมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้อง ก็ต้องสังเกตดูนิดนึงนะคะแต่ว่าอาจจะดูไม่ได้ชัดมากในเรื่องของแหนมค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
มันอาจจะต้องเลือกยี่ห้อแล้วล่ะ
เพราะว่า
หรืออย่าทานเยอะค่ะ
ต้องเชื่อบางยี่ห้อแล้วล่ะไม่รู้จะทำอย่างไรนะฮะถูกไหมฮะ
ต้องเลือก ค่ะ
อืม
ค่ะก็ตรงนี้ก็มีส่วนแต่ความจริงก็คือหรือว่าเลือกที่ได้มาตรฐานมีเครื่องหมายอย.ที่ผลิตอย่างชัดเจนอย่างนี้นะ
อืม ครับ
อ๋อ
คะ
ครับ
ดูอย.เป็นหลักก็ได้ตรงนี้ก็
ก็ถือ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะตรงนี้อย.ก็
มาตรฐานค่ะ
ครับ
คืออาหารที่จำเป็นต้องมีอย.เนี่ยอย.ก็จะมีการสุ่มตรวจนะคะแล้วก็ ดูมาตรฐานก่อนที่ให้เครื่องหมายมาตรฐานนี้ไปนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับดร.เกศแก้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีดร.เภสัชกรหญิงเกศแก้ว เจ๊ะโส้นะคะ
เอากันอย่างนี้ครับสิ่งที่เขาเตือนกันย้ำกันเลยนะฮะ หมูบด
อืม
ให้ซื้อหมูชิ้นซะ
เราไปสับที่บ้าน
ใช่ถ้าซื้อหมูบดเนี่ยมีโอกาสจะเจอบอแลกกันบูด
อืม ใช่เขาผสมไปเลยเขาผสมบดไปเลยมันไม่รู้ไงใช่เขาบดมาเขาขายทั้งวัน
ยืดอายุหมูบดเพราะมันผสมลงไปเลย ถูกไหมฮะ ทีนี้เวลาพูดถึงหมูบดเนี่ยคนที่ซื้อหมูบดทีละเยอะๆจากเขียงในตลาดเนี่ยก็เห็นจะเป็นร้านอาหาร
ถูกเพราะมันต้องใช้ปริมาณเยอะไง
ร้านก๋วยเตี๋ยว ถูกไหม
ใส่หมูสับ
มันสะดวก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ร้านอาหารประเภทไหนก็แล้วแต่ที่ต้องใช้หมูสับเป็นวัตถุดิบ
อืม
มีโอกาสซื้อหมูบดสำเร็จรูปจากเขียงในตลาด
ใช่ค่ะ
และมีโอกาสเจอบอแล็กซ์
นี่แหละค่ะต้องระวัง
เผลอๆไปปั้นเป็นหมูเด้งนึกออกแล้วไอ้หมูบดไป
หมูเด้ง ที่ทำหมูเด้ง
ปั้นกลมๆนะฮะไปต้มเป็นหมูเด้งแล้วมันเด้งมากๆเนี่ย
ค่ะ โอ้ยเด้งหยุ่นเลยกินแล้วแบบ
หยุดเลยรู้เลยเนี่ยบอแล็กซ์
ยืดหยุ่นเลยอ่ะ เออ
จบบอแล็กแง่ๆ
อ่ะเตือนกันไว้นะคะเรื่องสารบอแรกซ์ในเนื้อหมูนะคะ
นะ อ่ะ
อ่ะไปพักกันอีกสักช่วงหนึ่งค่ะพักกันสักครู่ค่ะ